สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะสาธิตวิธีการถัก Motif เป็นส่วนประกอบของเสื้อ MI006 นะคะ ดอกไม้จะมีอยู่2อย่างนะคะที่ใช้ pattern เดียวกัน ตรงนี้จะเป็น3กลีบถ้าเรานับจากจุดเริ่มต้นนะอันนี้กลีบ1กลีบ2กลีบ3จาก3กลีบขยายออกมาเป็นดอกใหญ่โดยการที่เล่นลายข้างนอกวิธีถักคล้ายกันแต่ไม่เหมือนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะรหัส I075 เราจะถัก3กลีบตัวนี้แล้ว I076 นะคะเราจะถักเป็นดอกใหญ่ ไหมที่ใช้ถักนะคะจะเป็นเส้นขนาดเบอร์18อ้วนเกือบได้20นะคะ ตรงนี้เป็นฝ้ายเงาค่ะ ไม่ตีเกลียวนะคะ ลักษณะเส้นด้ายจะเป็นเส้นเล็กๆ4เส้นเรียงกันแล้วก็มีความเงาเวลาเราถักออกมาจะได้ชิ้นงานเงาแบบนี้ หัวเข็มที่ใช้เป็นเข็มโครเชต์หัวขนาด 1.4 มิล ขนาดหัวคือตรงที่จับนี่นะ อุปกรณ์เรามีเท่านี้เราจะเริ่มถัก ดอกที่เป็น3กลีบค่ะ ปลอกใส่นิ้วนะคะ จะทำให้ไหมที่เราถักไม่บาดมือ เวลาเราถักไหมที่มันไม่ตีเกลียวนะ วิธีที่ทำให้ถักง่ายแล้วก็ไหมไม่แตกก็คือการดันหัวเข็มยาวๆเราจะเริ่มจากส่วนนี้ก่อน ส่วนนี้เริ่มได้2วิธีนะคะวิธีแรกเป็นการถักโซ่ ถ้าเราจะเริ่มโดยการถักโซ่ให้ใช้โซ่12แล้วเชื่อมต่อเป็นวงกลมนะคะอีกวิธีหนึ่งคือม้วนไหมผ่านนิ้ว จะเริ่มวิธีที่2ให้ดูนะ ถ้าเราจะม้วนไหมผ่านนิ้วนะคะ นิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วกลางใช้ได้ทั้งหมด แล้วแต่ว่าเราต้องการขนาดไหน ถ้าเราจะม้วนตรงนิ้วกลางเราวางไหมแบบนี้นิ้วโป้งจับ ไม่ต้องแน่นมากนะคะเอาสัก8หรือ9รอบ ม้วนออกจากตัวค่ะ8รอบ นิ้วโป้งจับไว้เศษไหมอยู่นี่ แล้วถ้าเราใส่ปลอกนะ พอเราม้วนได้เสร็จแล้วเราดึง เอาหัวเข็มนะคะแทงลงไป แล้วดึงคว่ำนิ้วนะ คว่ำตัวนี้ลงมา ดึงเข้ามาค่ะ พอดึงเข้ามาเสร็จแล้วถัก โซ่หนึ่งเป็นการล็อก ถึงจะปลดออกมาได้ พอเราปลดเสร็จแล้ว เราจะถัก single crochet วนรอบ จำนวนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าให้ถักแน่นๆเข้าไว้นะคะของต้นแบบจะถักออกมา20นับตัวนี้เป็นตัวที่1ถักให้มันชิดๆกันนะคะ ตัว X หรือ Single Crochet ค่ะ ตัวที่5แล้วนะคะ ถักเก็บเศษมาด้วยนะ12แล้วค่ะ นิ้วจะอยู่ตรงกลางแบบนี้19แล้วก็20พอได้ครบ20เชื่อมต่อแทงค่ะ แทงไปตรงจุดเริ่มต้นดึงแล้วผ่านออกมา เราจะได้ชิ้นงานเป็นหน้าตาแบบนี้ จุดที่เราเริ่มต้นนะ ถ้าเหลือเศษอยู่ ดึงไหมขึ้นมา แล้วเราตัดทิ้ง เราจะถักแล้วเก็บเศษไปด้วยนะคะ เราได้ส่วนตรงกลางที่เป็นเกสรแล้วนะคะ คือตรงนี้ กลีบต่อไปที่จะถักคือกลีบบนค่ะ โซ่ที่ใช้โซ่12 12โซ่นะคะ ปกติเวลาเราถักเราจะไปข้างซ้าย แต่อันนี้มันจะฝืนนะคะ มันจะมาข้างขวา ความกว้างของช่องตรงนี้เรากำหนดได้เองนะ ของต้นแบบจะนับมา นับตัวนี้เป็นตัวที่1นะ 2 3 4 5 6 ลงตัวนี้ค่ะ ลงตรงตัวที่7แล้วเราก็ดึงห่วงเข้ามา เป็นการย้อนมาข้างขวา ถัก single crochet ลงไปให้ได้15ตัว ตัวที่10แล้วนะคะ 14 ถึง 15 ตัวค่ะ ถ้ามันแน่นมาถึงตรงจุดนี้เราก็พอ งานออกมาจะได้แบบนี้สำหรับโครงที่จะถักใบ เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไปช่องถัดไปค่ะ แล้วดึง ผ่านออกมา โซ่หนึ่ง หมุนกลับนะคะ ให้สังเกตนะ ซิงเกิลจะต้องถักด้านโชว์งาน ด้านโชว์งานคือด้านนี้ ด้านที่ไม่ได้โชว์งานด้านผิดจะเป็นด้านนี้ ด้านโชว์งานจะสวยกว่า ฝั่งทางที่เป็นด้านผิด เราจะถักลาย double crochet เพื่อขยายกลีบออกมา เริ่มโดยการถัก single half double crochet double crochet single คือ X half double crochet ตัวนี้คือพันควักหรือตัว T double crochet ก็คือตัว F โซ่หนึ่ง คั่นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ double crochet เราเรียกอะไรก็ได้นะคะ ถักออกมาเหมือนกัน เราถักมาจนข้างซ้ายทางนี้เหลือ3แล้วเราก็จะลดกลีบ กลีบจะเป็นลักษณะโค้งๆ ถักดันหัวเข็มยาวๆ จะทำให้ไหมที่เราใช้อยู่ที่ไม่ตีเกลียวจะไม่แตก ตรงนี้จะเหลือ3นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ลดโดยที่ตัวแรกถัก double crochet ตัวที่สอง half double crochet single crochet แล้วแทงลงไปในช่องถัดไป ดึง C พอได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง อันนี้เป็นด้านผิดนะ ด้านโชว์งานฝั่งทางนี้ พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ หลักแรก ถักซิงเกิล จุดที่เราลดตรงนี้นะ ถักซิงเกิลอย่างเดียว แล้วพอมาถึงตรงที่มันเป็นช่องโซ่ นี่นะ เริ่มมาด้วยการถักซิงเกิล ตรงช่องโซ่นะคะ เราจะถักลงไป2ตัว ตอนที่เราเริ่มถักเราจะเริ่มโดยการถักซิงเกิลมาก่อน พอมาถึงตรงที่เป็นช่องโซ่ เราจะถักซิงเกิลลงไป2ตัว แล้วข้ามหลักนี้ ถักเฉพาะตรงที่เป็น ช่องโซ่ จากโซ่หนึ่งที่เราเว้นไว้ เราจะถัก single crochet ลงไป2ตัว มันจะข้ามหลักนี้ไม่ถัก ถักแรงมือพอดีพอดีนะคะไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็อย่าถักหลวมนะคะ Motif ไอเดียแล้วแต่เรานะไหมก็แล้วแต่เรานะคะสีอะไรก็ถักได้เส้นแบบไหนก็ถักได้แต่ที่ถักให้ดูเนี่ยจะเป็นเส้นขนาดเกือบ20นะคะ จะเป็นฝ้ายเงาค่ะ ถักมาเรื่อยๆจนมาถึงช่องสุดท้าย ตัวนี้ single crochet แล้วด้านบนถัก ซิงเกิลอย่างเดียวค่ะลงไปด้านบนของตัว อันนี้กลีบที่หนึ่งนะคะทุกกลีบถักเหมือนกันหมดแตกต่างตรงวิธีเริ่มต้นเท่านั้นเอง ให้ระวังจุดเริ่มต้นกับจุดจบ เอาหัวเข็มนะแทงลงไปช่องโซ่ถัดไป ดึงนะคะ ผ่าน ด้านนี้เป็นด้านโชว์งานแถวสุดท้ายเราจะถัก single crochet ย้อนหลังมา เราจะเริ่มโดยการที่ถักโซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะฝืนมือนะ มันจะลงที่ด้านบน ดึงห่วงดันหัวเข็มยาวแล้วรวบ มาตัวที่สอง ดันหัวเข็มยาวนะคะแล้วรวบ มันจะเหมือนการถักซิงเกิลของเราปกติแต่ว่าเราถักย้อน ถ้าเราสาวขึ้นมาแบบนี้นะ งานจะไม่สวยนะคะเอาอยู่ติด เราใช้ดันเข็ม ดันหัวเข็มเอา ถักด้วยลาย single crochet ย้อนหลังมาจนถึงตัวสุดท้ายตรงนี้ จนมาถึงตัวมุมนี้นะ มันจะฝืนมือนะคะ ตัวสุดท้าย เวลาเชื่อมต่อมันจะเชื่อมลงไปตัวนี้ พลิกด้านหลัง ดึงผ่านออกมา อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ กลีบที่หนึ่ง กลีบต่อไป เราจะย้อนขึ้นมา พอย้อนขึ้นมาเสร็จแล้วโยงโซ่มาถึงครึ่งหนึ่ง ถักโซ่หนึ่ง แล้วไปดูด้านหลัง เราจะโยงมาทางนี้นะคะ ให้มาเริ่มจุดนี้ โยงแบบฝืนมือนะคะ เอาหัวเข็มแทงนำ แล้วดึงห่วงตัวนี้เข้ามา ดันหัวเข็มยาวๆนะ แล้วเราก็ถักโซ่หนึ่ง โยงซ่อนไปข้างหลังค่ะ ด้านที่ไม่ใช่โชว์งาน ทีนี้ถ้าเราถักแน่นอ่ะ เราจะดึงไม่ได้ เอาแรงมือพอดีพอดี พอดึงซีเสร็จแล้วก็ถักโซ่ โยงมา3ครั้ง ข้ามหลักหนึ่งนะคะ โยงหนึ่งข้ามหนึ่ง แทงสะกิดตัวนี้ ดึงห่วงเข้ามา พอเราดึงห่วงเข้ามาเสร็จแล้วเราถักโซ่หนึ่ง พอถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะ เราถักโซ่ขึ้นไป12 3 4 5 6 10 11 แล้วก็12มันจะโยงมาทางฝั่งนี้ ครึ่งหนึ่งค่ะ จุดครึ่งหนึ่งอยู่ตัวนี้ เราถอยมาหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราถักเราจะต้องมีการโยงข้ามไปข้างหน้านะคะ ดึงผ่าน ถักโซ่หนึ่ง อันนี้เป็นด้านผิด แล้วเราก็หมุน พอหมุนกลับมา ด้านโชว์งาน ที่เราบอกว่าเวลาดูก็คือด้านโชว์งานนะ เราจะถักซิงเกิล ถัก single crochet เรียงลงไปค่ะ ให้ได้14หรือ15ตัว ถักแน่นๆตรงนี้เข้าไว้นะคะ ให้มันเรียงกัน ตัวที่8 9 11 12ตัวที่13 14 14หรือ15ตัวนะมันจะเต็มพอดี นะคะพอได้ครบตัวนี้เสร็จแล้ว แทงลงไปที่จุดเดิม แล้วดึง C พอดึง C เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่ง ด้านผิดด้านหลังนะคะเราจะถัก ขยายกลีบ เริ่มจาก single crochet ต่อด้วย half double crochet ต่อด้วย double crochet ต่อไปค่ะคั่นด้วยโซ่หนึ่ง พอเราเริ่มแบบนี้นะ จุดที่ถักจะเหมือนเดิม ถักกลีบที่สองออกมาหน้าตาจะเหมือนกลีบที่หนึ่งแต่อยู่ตำแหน่งต่างกัน อันนี้เป็นแถวที่สองนะคะแถวแรกจะเป็นซิงเกิลนะ แถวที่สองจะเป็นการขยายกลีบ แถวที่สามก็เป็นซิงเกิลแถวที่สี่ซิงเกิลย้อนหลัง หนึ่งกลีบจะมีอยู่สี่แถว ความกว้างของกลีบเราสามารถกำหนดได้ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มโซ่ เราถักมาจนมาเหลือฝั่งทางซ้าย สามตัวหนึ่งสองสาม เราจะลดโดยการถัก double crochet half double crochet single crochet แล้วลงที่เดิมก่อน ดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วโซ่หนึ่ง หมุนกลับมาฝั่งทางนี้ เราจะถัก single crochet ตรงโซ่ถักสองตัวนะคะตรงที่เราเริ่มต้นเราถักอย่างละตัวลงไปด้านบนหลักที่ผ่านมา พอมาถึงตรงช่องโซ่ ในช่องโซ่ถักสองตัว ข้ามหลักนี้ แล้วก็ถักลงช่องโซ่ เราถักด้วยลาย single crochet นะคะวนมา ในช่องโซ่ถักสองตัวนะ อันนี้มันจะซ่อนอยู่ด้านหลังนะคะ เวลาจบงานมันก็จะจบด้านหลัง พลิกไปด้านหลัง ถ้าไหมที่ไม่ตีเกลียวนะจะดึงยากนิดนึง ดึงค่ะ อย่าให้ไหมไปเกี่ยวที่อื่น ดันหัวเข็มยาวแล้วดึงผ่าน แถวสุดท้าย โซ่หนึ่ง ถักย้อนหลังมา single crochet ลงไปด้านบนของซิงเกิลแถวที่ผ่านมาทุกตัว เวลาถัก single crochet ย้อนหลังไม่ต้องดึงขึ้นนะคะ ใช้ดันหัวเข็ม แล้วรวบ มือมันจะถูกตวัดมาด้านหน้า พอห่วงเข้ามาแบบนี้ มันตวัด แล้วค่อยรวบ แทงธรรมดา ตวัด ตวัดข้างหน้างานค่ะ ปกติเราจะตวัดข้างหลัง กลีบนี้เป็นกลีบที่สอง ถัก single crochet ย้อนหลังลงไปทุกหลักของซิงเกิลแถวที่ผ่านมา มาจนถึงตรงนี้ เวลาเราถัก single crochet ย้อนหลังนะ เวลาเรารวบขึ้นมา ถ้าเรารวบแบบนี้เลยนะ แบบนี้ มันจะทำให้ลายตรงนี้มันติดกัน วิธีทำให้ลายมันแยกกันแบบนี้นะคะ ดึงมาข้างหน้า ดึงมาด้านขวามือ พอเรารวบเสร็จแล้วนะคะ ดึงมาแบบนี้ มันจะจบโดยที่แทงลงไปด้านล่าง แล้วดึงผ่านออกมา ถักโซ่หนึ่ง ต่อไปเป็นกลีบที่สามนะคะ หลังจากที่กลีบที่สองจบแบบนี้ กลีบที่สามจากดอกนี้นะ เราหมุนแบบนี้ หมุนให้มันอยู่หน้าตาเดียวกัน แล้วเราจะเห็น กลีบหนึ่งอยู่นี่นะคะ กลีบสองอยู่นี่ กลีบที่สามจะโยงมาด้านขวามือ แล้วโยง โซ่มันจะมาอยู่หลังของกลีบหนึ่งนะคะ แต่จุดที่เริ่มจะอยู่ตัวนี้ เราขึ้นโซ่12พอได้โซ่12เสร็จแล้วมันฝืนมือนะคะ มันจะโยงมาด้านฝั่งขวา ข้างหลัง ดึงห่วงนี้ผ่านออกมา ถัก single crochet ค่ะ ทั้งหมดจะได้ประมาณ 13 ถึง 14 ตัว บางทีก็ได้ถึง 15 นะคะ เราถักวนมาเรื่อยๆ ไม่ต้องนับก็ได้นะคะ มันจะเต็มตรงนี้พอดี ถ้าเราอยากได้กลีบใหญ่กว่านี้ เราก็เพิ่มโซ่ตรงที่เป็นฐานแรก จุดที่มันเชื่อมต่อ เราแทงลงไปที่เดิมเลยค่ะ ดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่หนึ่ง จุดมันจะเชื่อมกันแบบนี้นะ แล้วเราก็หมุนกลับ ด้านที่เราหมุนกลับมา มันจะเป็นด้านขยายกลีบ เริ่มโดยการที่ถัก single crochet ต่อด้วย double half double crochet double crochet 3ตัวนะคะ พอเราได้3ตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็ถักโซ่หนึ่ง double crochet ถักด้วยโซ่หนึ่ง double crochet ไปหามุมอีกด้านหนึ่ง มุมที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ มันจะเหลืออยู่3ตัว ตรงนี้หลังจากที่ถัก double crochet เสร็จแล้วนะคะ เราถักโซ่หนึ่ง มันจะลดกลีบโดยการที่ถัก double crochet half double crochet single แล้วดึงกลีบลงข้างล่าง ดึงผ่านโซ่หนึ่ง หมุนกลับมา ด้านนี้จะเป็นด้านโชว์งาน ด้านโชว์งานเราจะถัก single crochet ในช่องโซ่เราจะถักลงไป2ตัวนะคะ แล้วข้ามหลักนี้ไม่ถัก ถักลงไปเฉพาะช่องโซ่ ถักซิงเกิลมาจนถึงตัวสุดท้ายทางนี้นะคะ แล้วเชื่อมต่อ ลงไปตรงกลางเลยค่ะ ลายมันจะเชื่อมต่อกันตรงนี้พอดีนะ แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วเราถักโซ่หนึ่ง เราจะถัก single crochet ย้อนกลับ ฝืนมือค่ะ ขึ้นมาแล้วรวบ รวบเสร็จแล้วดึงขึ้นมา ดึงมาทางขวามือ ถ้าเรารวบขึ้นไปตรงนะ ลายมันจะไม่หยัก พอขึ้นมาสอง ดึง Single crochet ย้อนหลังนะคะ มันจะย้อนมาจนถึงหลักสุดท้าย เสร็จแล้วเราหมุนกลับมา มาดูด้านผิด เวลาเราจบกลีบ มันจะขยับมาหนึ่งหลัก แล้วดึงห่วงตัวนี้เข้ามา เศษได้เลยค่ะ เวลาเก็บเศษ แนะนำให้ใช้เข็มปัก cross stitch เก็บ มันจะเนียนกว่าการที่คุณเก็บโดยการที่ใช้เข็มโครเชต์ เอาหัวเข็มนะ ดันไปข้างหน้า พอดันไปข้างหน้าเสร็จแล้วย้อน เพื่อล็อกไหม ถ้าไหมที่เราใช้อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นไหม summer นะ เราจะต้องล็อกก่อน แต่ถ้าเป็น cotton มันจะไม่หลุด ถ้า summer คุณต้องทำแบบนี้ ล็อก เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ แล้วเราก็ดันซ่อนไป ดอกไม้ที่เห็นตรงนี้นะ จะทำออกมาทั้งหมด2คลิปนะคะ คลิปนี้รหัส I075 จะเป็นการถัก3กลีบ จำนวนแล้วแต่เราเลยนะ I076 นะคะ จะขยายดอกออกมาเป็นดอกใหญ่ ดอกใหญ่ขยายได้2วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือไม่มีกลีบที่ห้อยข้างล่าง ใช้5กลีบแบบนี้ อีกวิธีหนึ่งคือทำกลีบตัวนี้ออกมาก่อน แล้วค่อยโยง ถักดอกออกมาสะสมไว้เยอะๆค่ะ เวลาเราประกอบเป็นชิ้นงาน เวลาเราทำตะข่ายหกเหลี่ยม เราจะทำตะข่ายหกเหลี่ยมได้น้อย ข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ เวลาเราถัก Irishcrochet จะมีอยู่3ส่วนสำคัญสำคัญนะ ส่วนที่1ก็คือการถักแม่แบบ การทำแม่แบบออกมาเป็นโครงร่างเป็นโครงเสื้อ ส่วนที่2คือการถัก Motif ที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ การทำ Motif จะเป็นการดีไซน์นะคะ ว่าเสื้อคุณจะออกมาเป็นแบบไหน ความสวยงามแตกต่างกันจะอยู่ตรง Motif และใช้เวลาเยอะที่สุดก็คือตรง Motif ส่วนที่3จะเป็นการถักตะข่าย เสื้อไม่ว่าจะเป็น Motif ทรงไหนก็ช่างนะคะ เวลาเดินตะข่ายจะเดินคล้ายกัน ส่วนแตกต่างก็คือตัว Motif ที่เราทำอยู่ตรงนี้ คุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ